วิสกี้บ่มโค ใส่ไปเลยครับ นี่ โอ้โห ครับผม สวัสดีครับ ปะกั๋นแหมแล้วกับครัวไก่ชาววังนะครับ ตี้หันอยู่ก็คือไก่บ้านนะครับ ไก่แม่นะครับ ไก่แม่ ไซส์ประมาณสักกิโลแหม 2 ขีดนะครับ คือเฮาจะมาคั่วแห้มนะครับ วันนี้คั่วแห้มไก่บ้าน ต้องใจ๊ไก่หนุ่มๆ นะฮะ นี่ไซส์ประมาณกิโลกับแหม 2 ขีดครับ มาติดตามกันเลยครับ กะปิ 1 ช้อนนะครับ ใบจันทน์หรือใบยี่หร่านะครับ ภาคกลางฮ้องหรือบางตี้ก็ฮ้องกะเพราควายนะครับ เด็ดเอาแต่ใบนะครับ สัก 1 ถ้วยนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ บ่ได้เลยครับ ใบโกสน อันนี้ใบโกสน เอาชนิดใดก็ได้นะครับ อันนี้ผมเอาแบบอีกพันธุ์หนึ่งครับ พันธุ์ใบใหญ่ดี ผมชอบครับ เนี่ย ใช้ใบโกสนนะครับ ผัดน้ำพริกให้หอมเลยนะครับ เคล็ดลับในน้ำพริกต้องหอมนะครับ ไก่ลงไปผัดครับ ผัดหื้อเนื้อไก่หดนะครับ เฮ้ย มานะครับ เนื้อไก่หดแล้ว เริ่มหดแล้วนะครับ เนื้อไก่เริ่มหดแล้วทีเนี้ย วิสกี้บ่มโคใส่ไปเลยครับ นี่ โอ้โห นี่นะครับ นี่ โอ้โห แอลกอฮอล์ใส่ไปนะครับ นี่ครับ สูตรเด็ดครับ สูตรเด็ด โคคิ้วเกือบหายครับ โอ้โห แค่นี้ก็หอมแล้วครับ เพื่อนๆ ลำแบบผงชูรสกับน้ำล้างครกนี่นะครับ ใส่ไปเลย โอ้ มาเลยครับ ลำแต่วันนี้ อู้ไปจำไปเนาะ เติมน้ำหมอกพอคลุกคลิกนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเราเอาปิดฝา รอให้ไก่สุกนะครับ คั่วไปจนน้ำมันแห้งนะครับ โอเคครับ ได้เวลาละ เปิดฝาอบ นี่ครับ น้ำก็แห้มไปแล้วนะครับ เดี๋ยวปรุงรสเลยครับ น้ำมันหอยนะครับ ใส่ไป น้ำป๋าครับ สักหนึ่งทัพพี ผงนัวครับ ตามชอบเลยครับ ใส่หลายแซ่บหลาย อันนี้บางคนอาจจะคั่วไปเรื่อยๆ จนแห้งก็ได้นะครับ อันนี้ผมเอาหมอกคลุกคลิก มีน้ำสดหน่อยหนึ่งครับ เดี๋ยวชิม โอเคเลยครับพี่น้อง รสชาติได้แล้วครับผม นี่ครับ ใบโกสนใส่ไป ใบจันทน์ครับ ใส่ไปครับ ใส่นักๆ หอมครับ สุดท้ายท้ายสุดครับ ใบมะกรูดฉีกครับ ใส่ไป ปิดเตาเลยครับ เปื้อนๆ โอ้โห หอมขนาดไหนครับ อยากหื้อกลิ่นทะลุจอเลยเนาะ หอมใบจันทน์ โอ้ ครับ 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 ผ่อลูครับ โอ้โห ครับ กับข้าวก็ได้ กับแกล้มก็เด็ดครับ ครับผม ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ กดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม กดฮูปกระดิ่งด้วยนะครับ ครับ ขออนุญาตก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ